ไม่ โอ้บ่ไปจักเที่ย โอ้ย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 
คำเตือนก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรพิจารณญาณในการรับชมไม่ควรลอกเลียนแบบแล้วไปรับชมกัน
โอเคครับผมกลับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์มนักชิวนะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับมารันวงการ
YouTube
เออนั่นแหละว่าว่าส่งเชงเลยนะ
ยูทูบเบอร์
ว่าอยู่ว่ามารันวงการส่งเชงโอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะกลับมารัน YouTube แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิว ร้อยสิบ ไอ กันในคลิปนี้ทรงเชงนะครับผมเออ
สมเซ็ง
วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวอันดับแรกขอใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวเขาว่าแก เดี๋ยวเขาว่ากูโชว์ลายอีกแม่งทำที่อะไรก็ผิดไปหมดทุกอย่างเลย
ไม่เป็นไรมันเป็นสไตล์อะ
เป็นสไตล์ใช่ไหม
สไตล์เราอะ
ปกติไม่มีลายกูก็ถอดเสื้อถ่ายอยู่นะแม่งพอมีลายมาปุ๊บเอ้ย เอ้ยเย็บ
สามารถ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 
เนาะ
อย่าไปใส่
ว้าว
หัว
นะทุกคนนี่เป็นไง
กูใส่นี่
ใส่ไปก็เฟี้ยวจัดเลยเอ้ยเอ้ยลืมบอกอันนี้เสื้อหอยนะครับผมให้หอยเป็นทางของผมนะอันนี้เสื้อ อาร์ ทู พี หอยนะเป็นงานสินค้างานแบรนด์นะครับผมสินค้าพร้อมส่งสกิดได้ที่บ้านฟ้านะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมข้างหน้าประมาณนี้ข้างหลังประมาณนี้สกรีนเรืองแสงนะสินค้ามีพร้อมส่งนะทักมานะระวังเฟซปลอมกันด้วยนะจ๊บนะโอเคมาเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการ รีวิวรถสิบไอทรงเชงเรากันนะนี่ซึ่งคันนี้เราจัดมาใหม่ครับจะเป็นลูกชายของเราคันใหม่นะครับผมเอามาไว้ขี่เล่นแบบว่าถ่ายคลิปให้คนดูดูนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับดูจากรูปทรงนะครับผมเราก็เก็บสภาพประมาณนี้แหละอันนี้เราก็จะเน้นแบบว่า ทรงเชงนะเราเน้นทรงนะครับผมเน้นทรงไม่เน้นสุดนะสามารถเอาออกเข้า
เน้นทรงไม่เน้นสุด
เราจะ เน้นทรงไม่เน้นสุดเดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะเราจะมาสตาร์ทกันนะว่าเป็นยังไงครับผม อันนี้เราก็เปลี่ยนพวกชุดล้อใหม่เลยนะพวกดุมย่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะตอนปั้นนะคือเราปั้นเสร็จแล้วเราค่อยมาถ่ายลงให้ดู นะ
ปั้นเหมือนข้าวนี่ใช่ไหมครับ
เออฉันจะฟึดตึ๊ดตึ๊ด
เอาไปซื้อตื้อ
ปั้นเหมือน
ต้อง
ปั้นเหมือนข้าว
ปั้นเหมือนข้างเลย
ใส่ภาษาเทพคุยกันไหม
เอ้ยบิสกา
อ่ะ是不是给了吧？
เยลโลบริกิสกานี่ละก็คือ
啊，是不是给了这个？啊，是不是
สกาเกิดบริเกเอ้ยก็สกา
啊，是
คิดว่าบริเกดีกี้คือกระดาษกระดาษสกา
啊，是个
ไม่รู้เรื่องที่อะไร
ไม่รู้เรื่องอย่างไร
มาเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ฟังกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึก
สตาร์ท
รู้สึกว่ามันคือหกเหรอวะ ฝุ่นเยอะจัดเลยอ่ะทุกคน แม่งฝุ่นโคตรเยอะเดี๋ยวผมขออนุญาตเป่าฝุ่น โอ้ฝุ่นอย่างเยอะอ่ะ โอเคมา พร้อมแล้ว เรามาสตาร์ทฟังเสียงกันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด
สตาร์ทรถมีเอาเปิดเข้าไปได้บ่ครับ
โอเคได้
สตาร์ทเงี้ยกู
เอ๊ะครั้งเดียวติดครับ เสียงดีจัดเลย นี่ก็เป็นกล่องเดิมนะเดี๋ยวเราจะทำการเอาไป remap ให้ดูนะแต่ว่าตอนนี้เราขี่แบบกล่องเดิมก่อน feel กล่องเดิมก่อนถามมาแล้วพันรอเนาะ อีกรอบนึงอีกรอบนึง ยังมันเหนียวอยู่ เย้
เมื่อกี้มันจมว่าฝุ่นหลายอย่างเงี้ยแต่มันมีฝุ่น
เฮ้ยออกตัวด้วยข้างในได้ป่ะ แดดร้อนเหรอไม่อยากออกไปข้างนอกเลย เอาแล้ว อยากจับ
<laughs> แล่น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 
แดดแม่งโคตรร้อนอ่ะ
แดดอย่างร้อน
ร้อนจัดเลย มา เอาตัวเล่นกันนะ สักรันสองรันแล้วกันนะ ก็ย้อนแสงก็
ต่อไปนี้วงการรถซิ่งจะเป็นของเขา
ก็ย้อนแสงกันปะ ฮะ
ฮะ
ก็ย้อนแสงกันปะ
บ่
เออ อ้าว
บาย
ไป
โอ้บ่ไปยักเดีย
มาแล้วครับสอบสอง
โหเดี๋ยวเดี๋ยว โหยัง
โอ้โหพี่นี่จ้า
รถแรงนะแล้วเขารีบแบบบ้างมันแรงกว่านี่
หลอด อุ้ย มันต้องแรงกว่านี้อ่ะ อันนี้แค่เบาๆนะครับเซิร์ฟๆไว้
ว่าอยู่มันคือส่งสาวว่าแม่งบอกเกียร์สองเนาะ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
เอารถเกียร์สองเนาะฮะมันนี่
เดี๋ยวเขาสิว่าให้เขาได้ดิ
ฮะ
เดี๋ยวเขาสิว่าให้เขาได้ได้ดิรถไม่แรงไม่ใช่อาร์มนักชิว
นี่ผมใช่ป่ะ
อืม
สามแล้ว
โยกไม่ขึ้นเลยว่ะ
โอ้ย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  สิสร้างตำนานอีกบ่
โยกปล่อยมือบางนึงเนี่ย เราสามารถสักพันเนาะ
ฮะ
สร้างตำนานมาพี่
สิสร้างตำนานอีกบ่
อย่าเป็นสารตำหน้านี่เหี้ยมาเราเราจะให้สามารถขี่สักลำหนึ่งนะ เราจะมาดูกันนะครับผม
พี่ พี่จะให้มีตำนานทุกคันเลยเหรอ
เฮ้ยไปย่าน
ไปเลยแรงทะลุโลก โอ้ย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 เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มึงติดเสียแล้วมึงยังหันกลับมาบังกล้องอยู่ <laughs> ไอ้ห่า
เฮ้ยเอาเอาแม่งคือเบรกแห้งเหรอวะ บ่ฟังมันบ่เบิ่งสัญญาณมือกูเลยบักฮานี่ ไปไปไปเขาอูเฮา
ร้อนจัด
เดี๋ยวอันนี้ก็คือแบบว่าเรามาเทสให้ดูหลังจากที่เราปั้นเสร็จนะแต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บเครื่องให้ดูนะครับผมพอดี อ่าเครื่องอะไรเรายังไม่ถึงนะครับผมเราจะติดตามชมกันนะคันนี้เราไว้สร้างตำนานนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันฝากตั้งชื่อด้วยครับว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะผมสำหรับคันนี้นะครับผม โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปต่อไปเราจะมาดูยักษ์บูกันนะยักษ์บูกำลังจะกลับมาแล้วก็ฝากไว้ด้วยเสื้อ อาร์ ทู พี สินค้าไม่พร้อมส่งครับผม